ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุม BMX ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าจอดรถกลางแจ้งเลยนะคะ แล้วก็คลุมคนเดียวก็คือ อยากเน้นเป็นผ้าตัวอย่างดีเลย ดีสุดก็คือจะเป็นเซนโซลอนนะคะ ตัวนี้จะเกิดจากการทอของผ้าขึ้นมานะคะ ทอเลย กันแดดกันฝนกันฝุ่นได้นะคะ ตัวนี้ สัมผัสด้านนอกก็คือจะเป็นสีเงินเงินนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทนและนานนะคะ อันนี้ ก็ใช้ผ้าด้านล่างเราจะจำยางยืดให้นะคะ เอ็กซ์ ห้า นี่จะมีครีบฉลามแล้วทำที่สวมให้ด้วย ก็อันนี้สั่งพิเศษก็คือลูกค้ากลัวผ้าจะลมปลิวนะคะ ก็เลยทำคลิปล็อกตัวคลิปล็อกก้ามปูให้หนึ่งตัวนะคะ ไว้รัดใต้ท้องรถนะคะ เพื่อกันลมปลิว ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่น ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุม BMX ห้า ก็ติดต่อทางร้านก่อนได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม